ยังไง ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
กราบพ่อแก่ บวชแม่ ถ้ารักเมียหลอ น้องกลัวพี่ท้อ จะรอไม่ไหว
ก็แค่สิ้นปีถ้าคนดีน้องรอได้ ถ้าพี่พร้อมวันไหน เชื่อเธอจองใจ จะไปขอ
เฮ้ย
แต่ง
เขาเรียกใคร
ขอบคุณ
พระเอกอรุณโรจน์ลูกท่าเรือ
ขอบคุณนะฮะ
ดวงนภาลูกท่า
เอาละเอาละ เอาโอ้ยอันนี้ให้100อันนี้เกทับ300
พบห้าดาวตลก
ขอโทษนะฮะถ้าใครมาต่ำกว่า
คุณน้าด้วยนะฮะ
300ถ้าสู้300ไม่ได้ก็หมอบไป
อ้าวนี่เขาให้รางวัลไม่ได้มาประมูลสินค้า
เฮ้ย พ่อมึงนี่นะมึง
อ่ะ
นี่
พี่พาดวัยรุ่นขอหน่อยครับ
ลิเกไม่ใช่ก้าวเก
เออ
เล่นบ่อยเล่นบ่อยเลยสิท่า
ด้านหน้าเวทีวันนี้ดาวตลกรับเชิญอรชรเชิญยิ้ม ปกเกโลยืนหยัดอยู่ยั่งยืนสองดาวตลกหญิงไอซี่เบาหวิว
มาถึงเวลามาแล้วเจอแจวหวานแวววิงวอ
จ้ะ
ลูกค้าโอ๊ย
เสียงอะไรอ่ะ
จะเที่ยงคืนแล้วมึงจะ ไอ้ควาย
อ้าว
มึงมาเล่นหรือมึงจะมาทำลายอ๋อ
มันเพิ่งมา
กูนึกแล้วเดี๋ยวอี มึงมาทำลายเหรอมึงจะมาทำลายเหรอ ฮะ
ขอโทษ
มึงใช่ไหมเนี่ยฮะที่มาปล่อยเวฟแกล้งพี่กูเนี่ย
ก็พี่มึงอะแก่แล้วแต่งานศึกเยอะเอง ก็กูนอนหน้าบวมอยู่ที่บ้านนะมึงเกรงใจกูไหม
นั่น
อีนี่เขาบอก
โอ้
ใช้คาถา
โอ้
มึงเป็นอะไร
ใช้คาถา ใช้คาถา
โอ้โห
ต่อให้มึงโอมาทั้งวันมึงก็ทำอะไรพี่กูไม่ได้
อุ้ยมึงกล้าเอาตีนตบหัวสักกระเบือเลยเหรอ
ทำไมอ่ะฮะตบไม่ได้
เล่นของนะมึงเนี่ย
อ่ะมาใหม่
เออ
เลิกแล้วตัวใครตัวมัน โอ้โหโอ้โห
โอ้มีคนบนควายมองทำไมให้รีบบอกมา
อย่ามาทำปากหมา อย่ามาพูดจาโมมัว
จะทำยังไงให้รู้ ว่าใจพี่เต้นละลัว
ช่างไม่เจียมมาหัวเตะท่ามึงจะมาทำไม
ลูกกู
จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ
กูน่ะไม่อยากเจอ อยากเสนอเข้ามาไกล
จะทำยังไงดีนะ จ้องตาและทราบความใน
จังไร จังไรออกไป ให้ไกลส้นตีน
จ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวิแววรักเปิดเผยหน้าตาก็เห็น เอาหุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เธอ ทั้งซึ้งทั้งเธอ
เต้นหน้ามีเรื่องเลย
โอ้ยน่ารำคาญ สไตล์
ไป
นี่เกไม่ใช่โบลิ่ง
สนานที่ทำไมเนี่ย
ก็โบลิ่ง
โอ้โหชิบหาย
โอ้โหมึงถีบทำไมอยากรู้
กูหมั่นไส้อีพวกรักเพศ
เป็นเวลาเดียวกันเองท่านผู้ชม
ตุ้มไปได้
อีผู้หญิง
กล้องลิ้นและกล้องพบ ก็ลงมาที่ท้ายสวน
มีความสุขกัน